สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับเป็นโซล่านะครับ ระบบ hybrid นะครับ on off grid ขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานติดตั้งนะครับแผงโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้จะเป็นแผง mono ขนาด 400 วัตต์แบบ half cell นะครับ ก็จะถูกติดตั้งกับหลังคาที่เป็น อลูซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ ทำขานะครับปรับระดับนะครับเป็นงานมาตรฐานของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ ก็เป็นขาผลิตจากอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ป้องกันสนิมนะครับ สามารถ ปรับเอนได้ตามความต้องการนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ในส่วนของการยึดจับของแผงก็จะเป็น N-clamp นะครับ N-clamp ตัวนี้นะครับ ส่วนยึดจับในช่วงกลางนะครับเรียก min clamp นะครับ min clamp ก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินในส่วนของ สายกาวนะครับกาวแผงนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของท่อร้อยสายนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบงานแบบนี้นะครับชอบงานเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ก็ ลองติดต่อ กับร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูกับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งนะครับ096นะครับ265นะครับ2465นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ